วันนี้มีร่วมงาน
เนสเปรสโซ่วันนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็มาร่วมงาน NespressoMe Moments นะคะ ก็จัดขึ้นในโอกาส เก้า ปีนะคะ ก็คือครบรอบ เก้า ปี ก็จะเป็น Pop Up อยู่ที่ M-Sphere นะคะ ซึ่งก็คือน่ารักมาก
อืม
ๆ อยากให้ทุกคนมากันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นมีแบบ installation ต่าง ๆ ให้ถ่ายรูปกันนะคะ เหมาะสำหรับแบบคอกาแฟนะคะ
เดี๋ยวไปก่อน ได้อยู่
ก็มาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
เรียกว่าเป็นที่มาที่ไปของเขาด้วยเนาะในงาน
ใช่
มองตรงรูปมองตรง
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยให้มาร่วมแบบนิทรรศการ
ค่ะ ก็มาร่วมงาน Exhibition ได้นะคะ เพราะว่ามี Installation นะคะ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือมีน้อง Charlotte ด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือแก้ว Nespresso ซึ่งน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ อยากให้มาเจอกัน ก็จะมีแบบหลาย ๆ จุดให้ถ่ายรูปเล่นได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีแบบแคปซูลเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
อ่ะ
ใครที่แบบชอบกาแฟนะคะ ต้องมาเยี่ยมชมค่ะ
อ่ะล่าสุดไปเดินสายที่ฮ่องกง
ไปมูมา
ไปฮ่องกง
นะฮะ
ใช่ไหม
มาค่ะ คนบอกไปโมมาหรือเปล่า
เป็นไงบ้างครับ
ไหว้พระค่ะ ไหว้พระ เพราะว่าไม่ได้ไปมาเกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ
ไปมูเรื่องลูกไหมคะ
เอาจริงรู้สึกไงหลายคนมองว่าเราไปขอลูกอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย ไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอ ขอทำไม
แต่มีคนคอมเมนต์นะว่าขอให้สมหวังขอ
เออเออขอให้
เออขอให้ม
สมหวังแต่พี่ไม่รู้ว่าขีออะไรนะ
สมหวังพี่เนยก็บอกมูเผื่อพี่ด้วย
ไม่ได้อยาก ยังไม่ได้อยากมี
เออไอจริงรู้สึกไงคนมองว่าแบบว่าเราไปขอลูกก็แหละ
ไม่อะค่ะ ไปขอแบบงาน ไปขอความราบรื่น ขอความสุข อะไรอย่างเงี้ย สุขภาพต่าง ๆ ให้ตัวเองและครอบครัวค่ะ
เอาจริงเรื่องลูกนี่เกิดให้ท่านได้เห็นได้ยินไหมคะ
ท่านค่ะ
ไม่เลย จริง ๆ ไม่ เลย
ไหนๆไปทั้งทีต้อง
ไม่เลยค่ะ ว่าฝากไข่ไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเรายังคงยึดแผนเดิมของเราอยู่
<chuckles> ใช่ค่ะ ยึดแผนเดิมอยู่
อืม จริงๆรู้สึกไงที่หลายคนเชียร์ว่าโอ้
เออ
ต้องมาแล้วแหละ
ก็เข้าใจอะว่าแบบตอนคบกันก็ลุ้นให้แต่งงาน พอแต่งงานก็ลุ้นให้มีลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริง ๆ เรารู้สึกว่าเราอะแบบถึงแม้ว่าจะ สามสิบ กว่า แล้ว แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรา สามสิบ กว่าอะ เรารู้สึกเหมือนเราอยากเที่ยว ยังอยากทำงาน ยังอยากเฮฮากับเพื่อน <chuckles> เหมือนจริง ๆ เรา เราเพิ่งจะได้เริ่มใช้ชีวิตจริง
มานี่
ๆ ก็คือตอน
ได้ไหม
ตอนอายุขนาดเนี้ยอะ เพราะว่าตอนเด็ก ๆ ก็ทำงาน ทำงาน ทำงานอย่างเดียว
เรามี feel ความเป็นคุณแม่ในหัวบ้างไหม
เอ่อ ตอนนี้เวลาอุ้มลูกของเพื่อนทุกคนก็เห็นแววแล้ว <laughs> แต่เราอะยัง เรากลัวไปหมดเลยว่าแบบจะล้มไหม จะดูแลยังไงแบบ ก็พยายามคิดนะว่าเราจะเป็นแม่แบบในรูปแบบแบบไหน แล้วพี่หมากจะเป็นพ่อแบบไหน
แล้วแบบไหนคะ
ก็ยัง ยังคิดไม่ออก ตอนนี้เป็นแม่หมา
<chuckles> ยัง ยังไม่มีหัวในหัวสมองหรอว่าแบบเอออยากเป็นแม่ยังไง
แม่
ไม่เลยค่ะ แบบ แบบรู้แต่ว่าตอนนี้ยัง ยังไม่ ยังไม่พร้อมเลยค่ะ
แต่ว่ามันการมีลูกมันยากใช่ไหมในการเลี้ยงดูมันเหมือนแบบ
มันยากค่ะ แล้วก็แบบ เอ่อ ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนเลยนะ ถ้าตอนเนี้ยเรา ยังไม่พร้อมที่จะแบบเปลี่ยน
อ่ะอย่างอย่างอย่างตอนที่ไปลองไปอุ้มหลานๆอย่างเงี้ยมัน feel มันเป็นยังไง
ก็น่ารักดี แล้วก็เห็นแล้วก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ยแบบตะมุตะมิ
ได้บอกหมากไหมสักคนลองดูก่อนไหม
ก็มีแน่แหละแต่ว่า <laughs> แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
พออุ้ม
เออ
ค่ะ
แล้วแบบไม่ใจอ่อนอยากจะมีเลยเหรอคะ
ไม่เพราะว่า
ทำไมทำไมไม่หนักแน่นอย่างนั้นน่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เออแต่คือทุกคนก็เชียร์เราหมดแล้วนะทุกคนเชียร์เราหมดแล้วนะ
ใช่ใช่ก็เชียร์อยู่ค่ะแบบทุกคนก็เชียร์ค่ะว่าแบบ อืม
ได้แล้ว
เอามาแบบน่าจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยน่ารักในอนาคตก็ได้
ไอ้อย่างอย่างกระบวนการฝากไข่มันเริ่มมันจะเริ่มได้เมื่อไหร่ที่เป็นรูปเป็นร่าง
ตอนนี้ตอนนี้ฝากฝากไปก็เยอะอยู่ค่ะซึ่งแบบจริงๆก็เดี๋ยวต้องมา
วางแผน
plan เรื่องเดี๋ยวต้องไปหาซินแสว่า <laughs> plan ฤกษ์อะไรอย่างงี้ก่อนด้วยค่ะ
เลิกในการไปฝาก
เลิกนี่คือมีมีเลิกฝากไข่หรือเลิกอะไร
เลิกทำ
ฤกษ์ที่จะแบบมีคลอดเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ก็ต้องวางแผนว่าจะจะมีแบบเริ่มเมื่อไหร่
อืม แต่แต่ใจเราจะเป็นปลายปีนี้หรือปีหน้าดี
อุ้ยไม่อะค่ะไม่ไม่ไม่น่าจะแบบ
พี่เหมือนพี่ปิ๊กเหรอ
สองสามปีอะไร
อีกสองสามปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คิมเองก็เป็นคนเชื่อใช่ไหมว่ามีลูกสักปีไหนถึงขั้นต้องมีนี่แหละ
เนี่ยไม่รู้จักพี่ปิ๊กเหรอ
คือที่เชื่อเนี่ยคือเพราะว่าแบบฟังพี่ๆเขาเล่ากันเขาแบบว่าอยากให้ลูกแบบขัดกับพ่อแม่แค่นั้นก็พอ
อืมถ้าเกิดซินแสบอกว่าปีหน้าดีอย่างเงี้ย
ว่าบังคับดี
เอาไงอ่ะ
หาใหม่
เปลี่ยนคนเหรอเปลี่ยนซินแสเหรอ
แต่ไม่หรอ
เปลี่ยนซินแสเลยเหรอ
เอาที่ตรงกับเราเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลิกมันต้องมีพี่แหละมัน
เออ
อย่างซินแสเขาบอกว่าต้องเป็นปีอะไรอะคะ
ต้อง
ได้ดูยัง
ดูแล้วค่ะ
เป็นปีม้าใช่ไหม
จริงๆเขาก็บอกว่าแบบก็มีได้ตลอดแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบเหมือนจะมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดวงเราเริ่มขึ้นแล้วว่าแบบ
อะไรก็ไม่เป็น ก็ไม่เจอกัน
จะมีแล้วอะอยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราจะแบบ
เรา
อาจจะแต่ดวงมาแล้วนะ
ปิดกั้นประตูยังไง
แต่ดวงมาแล้วนะเธอ
ไม่ไม่ไม่
มันมีปิดประตูล็อกตอนอยู่
แบบเออปิดตายเลย
คือเรียกว่าตามๆคือสามปีเลยเหรอ
ใช่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากสามปีแล้วมันจะดียังไง
เขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนพี่หมากอะ <laughs> เกิดปีม้าใช่ไหมคะคิมเกิดปีแพะจริงๆลูกอะควรจะเกิดปีระหว่างปีม้าจะดีมากเลยก็คือใช่แต่จริงๆซินแสบอกว่าให้มีแฝดเลยให้เป็นสามม้า
เออ
ดูอย่าง
ในบ้านผมรวยถ้าเป็นสามม้าอยู่ไม่พอก่อน
แพ้เหนื่อยเลย
แพ้เหนื่อยนะ
แพ้เหนื่อยแพ้ลำบาก
เออไอเดียที่เกิดจากที่สื่อบอกว่ามีให้แฝดไปเลยอย่างเงี้ยเราเห็นยังไงเห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วยค่ะ
แต่มันเหนื่อยรอบเดียวเลยไง
ไม่ค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจมากๆเลยคนที่อยากมีแฝดแล้วมันเหนื่อยยังไงแล้วเข้าใจเลยว่าอยากท้องทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราอยาก
จะได้จบทีเดียว
มีทีละคน
แล้วแล้วหมากว่าไงบ้างถ้าเกิดจะมีแฝดเป็นยังไงเขาเห็นยังไง
ไม่เลย แล้วเขาก็ไม่เอา
อืมคนเดียวมาทีละคนก่อน
ทีละคนค่ะ เรารู้สึกว่าเรายัง manage อะไรแบบ แบบที่มากกี้ manage อะไรอย่างเงี้ย เรา เราทำไม่ได้ nature เรามันวุ่นวายขนาดนั้นไม่ได้
แต่ไม่กลัวเพื่อนที่จะแต่งทีหลังเขาจะนำไปก่อน
ไม่กลัวค่ะ
<laughs>
อ่าแล้วอย่างอย่างที่เราไปเราขอเรื่องงานแล้วย่าขออะไรล่ะได้ถามว่าไหม
เรื่องงานเหมือนกันค่ะ <laughs> เรื่องงานเหมือนกัน
อะฮะ
เพราะว่าย่าเนี่ย เอาจริงๆย่าคือได้ไปแค่วัดเดียว เพราะนางมาตามมาวันที่สอง
อืม
ใช่ค่ะ คือเขาตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆเลยว่าจะแบบมาขออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็ของานแบบล้วนๆจะมีโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าอะไรเป็นผู้ขอ
ของงานเหรอ อืม ขอไปเรื่อยอะค่ะ
อ๋อขอให้มีงานก่อนเนาะตอนนี้คุณแม่
ใช่ ก็คือก็ ก็ทำงานไปก่อน
จริงๆมันกดดันนะเพราะว่าคนเจอแล้วคนถามตลอดว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่จะมีน้องอย่างเงี้ย
ก็มี ก็ ก็ตอนนี้ก็พูดว่าแบบยัง ยังเป็นร้อยรอบเลยอะค่ะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะมีน้องเลยยัง ยัง ยัง
กลัวกลัวเดี๋ยวน่าจะใจอ่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ครอบครัวก็ไม่กดดัน
ไม่เลยอะค่ะ ครอบครัวก็ support แต่เขาก็จะเตือนๆว่าแบบ เออสามสิบกว่าแล้วนะ
จริงๆเรากับหมากใครมูเก่งกว่ากันนะ
นะคะ
ใครมูเก่งกว่ากันต้องไปดูนู่นดูนี่ดูฤกษ์ต่างๆนานา
ระหว่างคิมกับพี่หมากเหรอคะ <laughs> ว่าไงล่ะ
แต่ก็ลงไอจีเนาะ
คิมเป็นคนทักค่ะ เข้าสู่วงการนี้เอง คิมเอง
เออ
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าคุณจะเป็นคนชอบมูอะไรทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบ
ชอบ แล้วก็ชอบดูดวง
สบายใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาจริง
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็แบบ ก็อยากฟัง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ ไม่ซีเรียสนะ คิมเป็นคนที่ ถ้าสมมติว่าใครทักมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ซีเรียสค่ะ
เราก็เปลี่ยนหมอ
แล้วก็ทำบุญของเราเรื่อย
หรือว่าเปลี่ยนหมอ
เวลาหมอแล้วเวลาหมอทักให้ทำอะไรเราต้องทำตามเลยไหม
ๆ ก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ถ้าทักอะไรที่เราแบบเกินเอื้อมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ทำ
แล้วหมากมีมีบอกว่าเพลาๆเดี๋ยวดูเพลาๆหน่อย
ไม่นะ ตอนนี้เขาก็แบบ
มูตาม
เต็มที่
มูตามแล้ว เขาก็ตามใจ มือ มือเผื่อด้วย <laughs> ทำให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นคู่รักสายมูไปแล้ว
<laughs> เอ่อ นิดนึงเลยไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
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 ฝั่งแบตฉันรอดไหม
คุณมิ้นไปทุกที่